หนูโดนผีหลอกหนูโดนผีหลอกผีอะไรคะคุณคุณใจเย็นใจเย็นเนี่ยมีผีเด็ก
อืม
หนูคุณใจเย็นนะคะนะมีอะไรค่อยๆว่ากันนะไม่มีผีค่ะโรงแรมไม่มีผีค่ะ
อืม
นะคุณคิดเองฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
The Shock Podcast.
สวัสดีครับผมป๋องกพลทองพลับนะฮะมาเจอกันเหมือนเดิมนะฮะกับ The Shock ของเรานั่นเองครับกับประสบการณ์ที่น่ากลัวตื่นเต้นสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังนำมาแชร์กันนะครับแน่นอนว่าทุกเรื่องที่ได้ฟังนั้นต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเป็นความเชื่อสู่บุคคลฟังเพื่อความสนุกฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเลยนะครับแล้วผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมาพร้อมกับหนึ่งในทีมงาน The Shock ของเราครับนั่นคือพี่เก่งท่านผู้การมาสเตอร์เคมาทีไรก็จะหอบเอาเรื่องน่ากลัวตื่นเต้นเนี่ยมาฝากเราทุกครั้งเลยอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับพี่ป๋องครับ
มาครับมาวันนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังจะเป็นเรื่องราวที่ไปเกี่ยวข้องกับอะไรครับ
ครับผม เรื่องราวที่ผมจะหยิบยกมานะครับก็หนีไม่พ้นธีมโรงแรมเหมือนเดิมพี่ป๋องนะฮะเพราะมันใกล้ตัวมาก
ครับ อืม ครับ
แล้วเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมพูดเลยว่ามันยิ่งใกล้ตัวหนักไปใหญ่เลย
อืม
มันเกิดขึ้นกับ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นน้องผม
ครับ
นะฮะกลับจากต่างประเทศ
ครับ
ต้องมีการกักตัว
ใช่
ถ้าตัวเองไม่เสียตังค์เอง
อืม
ก็ต้องไปนอนโรงแรมที่ทางภาครัฐเนี่ย
อา ครับ
จัดไว้ให้
ใช่
นะฮะซึ่งจะเลือกได้อยู่ไม่กี่ที่นะฮะ
อืมๆ
ลองนึกเอาดูแล้วกันนะครับผมจะไม่บอกว่าอยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ที่ภาคอะไรเลย
ครับ อืม
น้องคนนี้นะฮะเป็นน้องผู้หญิงนะครับก็คือตัวเองเนี่ยมีแฟนอยู่ที่อเมริกา
ครับ อืม
นะครับตอนช่วงหลังปีใหม่เนี่ยนะครับด้วยความที่แบบโอ้โหบ้านเราเนี่ยก็โควิดมันก็หนักมากเนาะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ที่นู่นเนี่ยมันก็จะมีการฉีดวัคซีนฟรี
อืม ครับ
นะครับแฟนเนี่ยที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นคนเกาหลีก็เลยบอกว่าอ่ะตัวเองมาหาเขาที่อเมริกามาฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม อืม ครับ
นะมาอยู่สักเดือนหนึ่งแล้วก็กลับเมืองไทย
อืม
ตัวเองก็ไปหาแฟนก็ได้ฉีดวัคซีนเสร็จก็กลับมาที่เมืองไทย
อืม
พอกลับมาที่เมืองไทยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ด้วยความที่เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าไม่อยากเสียสตังค์มากนะเพราะว่ากลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยบางที่เนี่ยค่าโรงแรมก็คือ
อืม
1 2 3 พันอะไรแบบนี้ก็เลยเลือกตัดสินใจที่ว่าจะใช้เขาเรียกว่าโรงแรมกักตัวเนี่ยที่ภาครัฐเนี่ยนะจัดหาไว้ให้นะครับแต่ก็เลือกที่เนี่ยแหละก็บอกว่าที่เนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรหรอกเพราะมันเป็นโรงแรมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใครๆเขาก็ไปพักกันตัวเองเคยไปเที่ยวก็เคยผ่านโรงแรมนี้อะไรเงี้ยก็เคยเห็นอยู่อะไรเงี้ยก็ตัดสินใจเลือกโรงแรมนี้นะครับก็ไปพักโรงแรมเนี้ยโรงแรมเนี่ยนะฮะเขาก็จะจัดห้องไว้ให้ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเนี่ย
อาๆ อืม ครับ อืม อืม อืม
มันก็จะนอนพร้อมกัน2คน
ครับ
ถูกป่ะพี่ป๋องนะวันนั้นเขาไปเนี่ย ก็เสร็จเขาได้นอนคนเดียวก่อนก็คือเป็นห้องเตียงคู่
เออ เออ
ก็ไปพักเสร็จเนี่ยด้วยกฎของการกักตัวก็คือคุณไม่สามารถที่จะออกจากห้องได้
เอออ๋อห้ามอืมๆ
ออกไปไหนเลยออกไปไหนไม่ได้เลยครับที่โรงแรมนี้ก็คือคุณต้องอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวนะฮะนอกจากว่าจะมีญาติเนี่ยเอาของมาส่งนะเจ้าหน้าที่พนักงานโรงแรมเนี่ยถึงจะเอาขึ้น
ครับ อืม อ๋อ
ไปส่งที่ให้คุณที่ห้องได้คุณห้ามออกไปไหนนอกจากอยู่ในระเบียงในห้องอ่ะบริเวณห้องของตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
ซึ่งโรงแรมนี้นะฮะพี่ป๋องนะครับมันไม่มีระเบียง
อา
แล้วมันก็จะอุดคุดคู้มากเลยฮะมันก็จะแบบบรรยากาศมันคือมันเปิดหน้าต่างมันก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะมันอยู่ชั้นสูง
อืม ครับ
นะฮะก็ไปพักวันแรกเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ พักไปอยู่ได้ประมาณสัก2วันพี่ป๋องนะฮะก็มีรูเมทมา
อืม
ก็บอกเฮ้ยมีคนพักเป็นเพื่อนละอะไรเงี้ยก็เอ้ยสบายใจหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มีผู้หญิงมานะฮะกลับมาจากอเมริกาเหมือนกัน
เออ
ก็ถามว่าเฮ้ยเธอไปทำอะไรอเมริกาฉัน ไปเที่ยว
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเพิ่งกลับมาอะไรแบบเนี้ยก็เลยมากักตัวอะไรเงี้ยก็คุยกันไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยด้วยความผู้หญิงอะพออยู่ด้วยกันก็เมาส์มอยกันพี่ป๋องนะ
ครับ เออ
ก็คุยกันเมาส์มอยไปเรื่อยเงี้ยมันไม่มีอะไรทำก็เล่นเน็ตดูทีวีนั่งคุยกันเสร็จทุกวันก็จะมีอย่างเงี้ยอยู่แบบเนี้ยอยู่จะมาครบอาทิตย์ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยครับพี่ป๋อง
ครับ
จนเข้าวันที่8 นะฮะพอเข้าวันที่8อ่ะมันเริ่มเบื่อดิออกจากห้องก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยอยากจะกินนู่นกินนี่มันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ช่วงนั้นอ่ะมันยังไม่ได้ล็อกดาวน์
อืม อืม ครับ
ตัวเองก็เลยบอกเฮ้ยเราสั่งอาหารข้างนอกโรงแรมมากินบ้างไหมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่ะก็สั่งอาหารนอกโรงแรมมาสั่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอระหว่างที่รอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะอาหารเนี่ยมันก็มาส่งถึงข้างล่าง
อ๋อ อืม
คราวนี้พอมาส่งถึงข้างล่างเนี่ยต้องรอพนักงานโรงแรม
เออ
เอาของขึ้นมาส่งให้
ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาส่งตัวเองก็นั่งรอกันไปก็อ่ะยังไม่กินอาหารโรงแรมก็รอระหว่างที่รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับพี่ป๋องนะก็มีเสียงเคาะประตูห้อง
เออ อืม
ตัวเองก็เฮ้ยของมาแล้วอะไรเงี้ยใครคะก็ตะโกนถามมาส่งของค่ะแขวนไว้ให้หน้าห้องนะคะอ่ะตัวเองก็อ่ะของมาแล้วอะไรเงี้ยก็จัดเตรียมก็เปิดประตูไป
อืม
พอเปิดประตูห้องไปพี่ป๋องปุ๊บ ของมันต้องแขวนอยู่หน้าห้องถูกปะ
ใช่
ไม่มี
อ้าว
ของหาย
หล่นเลิน
ไม่มีพี่ป๋องข้างนอกข้างหน้าไม่มีเลยเพราะอ้าวของไม่มี
อืม ครับ
แล้วใครมาเอาไป
อืม
มีคนห้องข้างๆแอบไปขโมยไปเพราะวะอะไรแบบเนี้ยก็เลยโทรลงไปที่ฟรอนต์ข้างล่าง
เออ ครับ
โทรไปฟรอนต์ข้างล่างไม่มีคนรับทีแรกก็เอ๊ะ หรือว่าเขาคงยุ่งๆกันอยู่อ่ะอีก5 นาทีโทรใหม่โทรไปเสร็จปุ๊บ ขอโทษค่ะพอดีอ่ะ พนักงานขึ้นมาส่งของที่ห้องหมายเลขเนี้ยชั้นเนี้ยค่ะนะฮะมาเคาะห้องแล้วบอกเอาของแขวนไว้หน้าห้องอ่ะ
อืม
ไม่เห็นมีของเลยคะ
อืม
พนักงานรับ ห้องไหนคะห้องหมายเลขนี้หมายเลขนี้เหรอคะอ๋อขอโทษนะคะพอดีว่า ยังไม่ได้ขึ้นไปส่งเลยค่ะ
อืม
กำลังจะขึ้นไปเนี่ยค่ะบอกอ้าว
ครับ
แล้วเมื่อกี้ใครมาเคาะห้องล่ะคะบอกไม่มีนะอะไรแบบเนี้ย มีใครมาแกล้งหรือเปล่าห้องข้างมาแกล้งหรือเปล่าบอกเดี๋ยวนะฮะกฎก็คือ
อืม
ห้ามออกจากห้องนะคะ
เออ
ใครจะออกมาแกล้งได้
ครับ
เจ๊งว่า ไม่จริงอ่ะมันต้องมีคนแกล้งอ่ะ อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอยู่หลายๆวันคงเบื่อแล้วเต็งคงไม่ได้ติดโควิดแล้วเพราะตรวจ7วันที่7ต้องตรวจ
อืม
แล้วผลออกว่าเต็งไม่ติดบางคนก็จะห้าวเดินไปเดินมาตรงระเบียงอะไรแบบนี้พี่ป๋องนะ
ครับ
ไม่น่านะคงจะเป็นคนแกล้งอะคิดอะเสร็จสักพักหนึ่งไม่ถึง5 นาทีก็มีคนมาเคาะห้องปึ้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 งก็เป็นผู้ชาย
อืม ครับ
เอาของแขวนไว้หน้าห้องนะครับ
อา
ที่สั่งมามีอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ชัวร์ละแน่นอนนะฮะเจก็เปิดประตูห้องไปของก็แขวนอยู่จริง
อืม
ก็นั่งกินข้าวเสร็จก็นั่งคุยกัน เธอคิดว่าใครมาแกล้งเหรอวะอะไรเงี้ยห้องข้างมั้ง
อื
ห้องซ้ายห้องขวาห้องอะไรแบบนี้ก็คงแบบคงเบื่อ
ม
เอางี้ไหมล่ะ เราออกไปแกล้งคนอื่นมั้งไหมล่ะ
อ้าว ซึ่งเขาห้ามนะเออๆ
เขาห้ามนะแต่ด้วยความที่ตัวเองก็แบบ
ครับ
มันจะดีเหรอเธออะไรแบบเนี้ย
อืม
อะไรก็เอาหน่อยนะแก้เบื่ออะไรเนี้ย ก็กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จอาบน้ำ ประมาณสัก4 ทุ่ม
ครับ
ไฟโรงแรมมันก็จะเริ่มแบบดาวลงพี่ป๋องมันก็จะเปิดดวงเว้นดวงดวงเว้นดวงบรรยากาศมันก็จะดูครึมๆ
อืม
ก็ ค่อยๆแง้มประตูออกมาดู เฮ้ยไม่มีคนเดินจริงว่ะเงียบมากเลยก็ตัดสินใจเลือก
อืม
ห้องถัดไปอีก3ห้อง
ครับ
เคาะห้องตึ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 งแล้วก็ วิ่งย่องเข้ามากลับมาในห้อง ปึ๊บ สักพักนึงก็ยินเสียงเปิดประตูกึ่ง
อืม
ใครมาเคาะห้องวะอะไรเงี้ยเสียงผู้ชายตะโกนโวยวายดังลั่นเลย
อืม ครับ
เจ๋งก็เฮ้ย มีคนอยู่เว้ยเราไม่ได้อยู่แค่นี้แล้วเฮ้ยสบายใจแล้วคือนอน ก็นอนไปหัวเราะกันคิกคักคิกคักหลับพี่ป๋องนะ หลับไปไม่รู้ว่ากี่โมงพี่ป๋อง ห้องตัวเอง
อืม
มีเสียงคนเคาะห้องเหมือนกัน
อา
ตึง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  เจ๋งก็ใครอะ ตึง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  ใครอะ เสร็จเสียงผู้ชายก็ตะโกนมาเธอมาเคาะห้องฉันทำไม
เออ
เอาสองคนตกใจดิสะดุ้งตื่นเลย
เออ
เฮ้ยเขารู้ว่ะเขารู้ได้ไงว่าเรามาเคาะห้องเขาวะ เขาดูกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
อืม
เขาโทรไปหาพนักงานดูกล้องวงจรปิดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วเสร็จแบบ เธอ จะขอโทษเขายังไงดีวะก็บอกไปเลยว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำอะไรเงี้ยพูดออกไปเลยบอกเปล่านะไม่ได้เคาะห้องนะฉันเห็นนะว่าเธอวิ่งมาเคาะห้องฉัน
อืม
พอห้องเธอประตูเพิ่งปิดอะไรเงี้ยเธอก็เฮ้ย เอาไงวะออกไปขอโทษเขาแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เปิดประตูออกไปพี่ป๋องนะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอะไรเงี้ยก็เอาผ้าคลุมมาเสร็จแล้วก็เปิดประตูไป
ครับ
พอเปิดประตูไปพี่ป๋อง ไม่มีคน
เออ
ว่างเปล่า
ครับ
บอกอ้าวเดี๋ยว ไอ้ที่ มันเคาะห้องตะโกนเรียกยืนด่าอยู่หน้าห้องตะเกีย ไปไหน
อืม
หรือมันกลับห้องไปเราไม่ไหววะ
เออ
เสร็จก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวโทรไปขอโทษเขาแล้วกันอะไรเงี้ยจำเลขห้องได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็ หลับไปเสร็จตอนเช้าก็มีอาหารมาส่งมาอะไรเงี้ยก็นั่งคิดคำขอโทษกันเฮ้ยจะเอายังไงดีวะอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จก็ยกโทรศัพท์โรงแรมภายในมันกดได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็กดหมายเลขห้องนี้ตืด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  โทรไปเสร็จปุ๊บเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ประมาณ3 ที
อืม
พี่ป๋องก็มีเสียงรับ ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงพูดฮัลโหล
อืม ครับ
ว่าไงคะจากไหนคะเนี่ย front เปล่าสั่งของไว้ยังไม่มาเลยนะคะบอก พอดีจะมาขอโทษนะคะ
อืม
เมื่อคืนที่ไปเคาะห้องอะขอโทษพี่ผู้ชายด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็บอก
ครับ
ขอโทษค่ะ คุณอยู่ห้องไหนคะ
อืม
อยู่ห้องเลขนี้เลขนี้เลขนี้ค่ะ ฉันพักอยู่คนเดียว
อ้าว
ไม่มีผู้ชายนะคะ
ครับ
ชั้นนี้คุณไม่รู้เหรอว่าชั้นเนี้ย มีแต่ผู้หญิงทั้งชั้น
อ๋อเป็นฟลอร์ของผู้หญิงหมดเลยเหรอ
ใช่
เออ
พอได้ยินคำนี้
ครับ
เตงตกใจแล้วก็บอกเมื่อคืนไม่ทราบว่าตอนประมาณสัก 4 ทุ่มเนี่ย ได้ยินเสียงเคาะห้องหรือเปล่า
อืม
ฉันเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อเช้านี่เองค่ะ
อ๋อ
อ้าว พอได้ยินแค่นั้นละ
อา
เพื่อนแบบ เฮ้ยแก ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ว่ะ
อืม
แล้วมันยังไงวะเนี่ยเตงก็วางสายเสร็จปุ๊บเฮ้ยใจสั่นแบบตึ๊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 บแบบ
เออๆ
เฮ้ย ผีหลอกวะ
อืม
เป็นไปไม่ได้นะเอ้ยมันไม่น่ามีมันไม่น่าใช่นะ
เออๆๆๆ
เราได้ยินเสียงเคาะกันใช่ไหมเมื่อคืนน่ะได้ยินจริงๆ ก็เลยโทรไปที่ front ข้างล่าง
ครับ
front คะ ช่วยเช็คกล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมคะเมื่อคืนน่ะ เหมือนมีโรคจิตอ่ะเป็นผู้ชายขึ้นมาเคาะห้อง
อืม
ไหนบอกว่าฟลอร์เนี้ยมีแต่ผู้หญิงไงคะ
ครับ
อ๋อบอกเขาได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเช็คให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีมาตรการควบคุมนะเขาก็เช็คครับพี่ป๋องช่วงเวลาประมาณเขาไล่เลยเขาบอกช่วงเวลาประมาณไหนจำได้ไหม
อืมๆ
ตี 3 กว่าๆเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะคะนะฮะเขาก็เช็คกล้องวงจรปิดตั้งแต่ช่วงตี
อืม
3จนถึงตี 3:45พี่ป๋อง นะฮะ ไม่มีอะไรเลย
อืม
พอตี 3:48พี่ป๋อง
ครับ
เป็นประตูห้องน้องเขาเนี่ย
อา
เปิดออกมา
อา
แล้วก็มีหน้าน้องเนี่ย
โผล่
โผล่ออกมา
อืม
โดยที่มีแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้วก็บอกไม่มีอะไรนะคะก็เห็นประตูห้องคุณเปิดอยู่
ครับ อืม
ก็ไม่เห็นมีใครอยู่หน้าห้องนะคะอะไรแบบนี้ถ้าอยากได้คลิปเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายเป็นบางช่วงไปให้
ครับ อืม
เดี๋ยวจะส่งเข้าไลน์ให้ ก็ถ่ายคลิปส่งเข้าไลน์ให้ ไม่มีคนจริงๆพี่ป๋อง
อืม
น้องก็เฮ้ย เป็นไปไม่ได้เธอเราได้ยินกัน2 คนนะ เจงก็เฮ้ย หรือว่ามันจะโดนผีหลอกจริงๆวะ
เออๆๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลย search โรงแรมชื่อโรงแรมชื่อโรงแรมชื่อชั้นชื่อห้อง
ครับ
แกไม่มีอะไรเลยวะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยวะแต่มันก็มีคนพูดนะว่ามาพักที่เนี่ยมันก็เจอเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ใช่
อืม
ชั้นเรานะก็ไม่น่ามีอะไรนะอ่ะก็ไม่เป็นไรฮะ ก็อยู่ไปอีกจนวันที่12พี่ป๋อง
อืม
อีก2 วันจะออกแล้ว
ครับ
ก็ตรวจโควิดอีกรอบนึงพอไม่มีผลเสร็จคราวเนี้ย
อืม
ทุกคนก็สบายใจแล้วเก็บข้าวเก็บของกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกคนบอกอุ้ยแกไปแล้วฉันต้องอยู่อีก2 วันนะ
เออ
คนเดียวอ่ะฉันจะทำยังไงวะบอกไม่มีอะไรหรอกนะแกแกก็อยู่ได้ฉันยังอยู่มาได้ก่อนแก2
เออ
วันเลยอะไรเงี้ย ก็นอนเสร็จคืนนั้นก็ เฮ้ย เรานึกสนุกเราเอาอีกไหมวะ ลองไปแกล้งเคาะห้องอีกทีไหมจะออกอยู่แล้วสนุกอ่ะคืออยากสนุกอ่ะอะไรเงี้ยก็อยากไปก็ไปสิอะไรเงี้ยแกไปคนเดียวนะเดี๋ยวฉันดูต้นทางให้
อือ อืม อืม
เข้าไปคราวแรกไปปีกขวา คราวนี้ไปปีกซ้าย
อืม
ก็ไปเคาะห้องกึกกึกกึกแล้วก็วิ่งเข้าห้องมา พอเข้าห้องมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาลุ้นกันดู ไม่มีอะไรครับ
อืม
เงียบทุกอย่างเงียบไม่มีเสียงเปิดประตูไม่มีอะไรสิ้นก็คงไม่มีคนอยู่อะไรเงี้ยฮะ เตียงก็ล้มตัวลงนอนก็นอนกันคืนนั้นแบบโอ้โหแกใจหายว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันแกก็จะไปแล้วฉันก็ต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม ครับ
นะ ก็นอนไปพี่ป๋องมันก็นอนไม่หลับอะด้วยความมันก็ผู้หญิงก็เมาส์มอยกันเมาส์มอยกันเสร็จ พอคราวนี้ระหว่างที่เมาส์กันอยู่พี่ป๋อง มันมีเสียงบิดลูกบิดห้อง
อืม
คึกคึกคึกเหมือนจะเข้ามาถึงว่าใครวะใครอะใคร แล้วคนบอกพี่ พี่เปิดประตูให้หนูหน่อยดิ
อืม
เมื่อกี้พี่มาเคาะห้องหนูป่ะ
เออ
อะไรเงี้ยบอกอ้าวหนูมาจากห้องไหนก็พี่เคาะห้องหนูตะกี้เนี่ยเป็นเสียงเด็กผู้หญิงอายุประมาณสัก10 ขวบ
เออ
บอกอ้าวแล้วหนูมาทำไมหนูอยู่คนเดียวพี่
ครับ
หนูเหงาอ่ะ
เออ
หนูอยู่พรุ่งนี้หนูก็ออกละผลหนูอะไรเงี้ยบอกเอ้ยเหรออะไรเงี้ยเข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิอะไรเงี้ยก็ไปเปิดประตูเขาเป็นเด็กผู้หญิงพี่ป๋อง
อืม อืม
ลูกครึ่งน่ารักเลยอะไรเงี้ยก็ถามหนูมาจากไหนเนี่ยอ๋อหนูมาจากสวีเดนอะไรเงี้ยก็หนูเพิ่งกลับมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอันนี้ก็จะกลับมาเนี่ยก็บ้านหนูอยู่ที่นี่แหละอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมากักตัวเริ่มมากักตัวที่นี่เพราะว่ามันใกล้บ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกแม่ก็มารับอะไรเงี้ยก็คุยกันแล้วหนูไปไงไงอยู่มีเจอเหตุการณ์อะไรไปโอ้ยพี่หนู10
เออ อืม ครับ
ขวบหนูไม่กลัวผีหรอกหนูเด็กฝรั่งเลยพี่หนูไม่ใช่เด็กไทยอะไรเงี้ย
อือฮึ เออๆๆๆ
ก็คุยกันเมาส์มอยเสร็จเอ้ยหนูนอนห้องพี่ไหมล่ะคืนนี้ได้เลยพี่อะไรเงี้ยหนูก็นอนขอนอนด้วยก็นอนด้วยความที่พอตอนแรกมันเป็นเตียง
อื
แยกใช่ไหมพี่ป๋อง
ม
พอนอนกัน3คนเนี่ย
ครับ
ก็ดันเตียงมาติดกัน
อา
น้อง2คนก็นอนซ้ายขวาน้องเด็กผู้หญิงก็นอนตรงกลาง ก็นอนเสร็จปุ๊บก็ปิดไฟเปิดทีวีดูนอนก็เปิดดูรายการนู้นรายการนี้ไปเลยก็คุยกันคุยกันเสร็จสักพักหนึ่ง น้องผู้หญิงบอกพี่เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
น้องผู้หญิงก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็เห็นได้ยินเสียงทำธุระล้างมือเปิดชักโครกเลยเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วเสียงน้องก็เงียบไป
ครับ
ทุกคนก็เอ๊ะทำไมน้องเข้าห้องน้ำนานจังวะ หรือว่าน้องมันเล่นอะไรอยู่มันเล่นมือถือป่ะอะไรเงี้ยก็ไม่คิดอะไรมากพอมันจาก5
อืม
นาทีเป็น10 นาทีพี่ป๋อง ก็เริ่มห่วงเลยเฮ้ยน้องหายไปไหนวะ
อืม
ก็เคาะห้องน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 ้องทำอะไรอยู่เป็นไรเปล่าก็ไม่มีเสียงตอบ
อืม
บอกเฮ้ยแก น้องมันเป็นไรเปล่าวะ ก็เปิด ลูกบิดเปิดไม่ได้แต่โชคดีที่โรงแรมอ่ะเวลาลูกบิดข้างในห้องน้ำมันล็อกอ่ะมันจะใช้เหรียญอ่ะ
อืม ครับ อ๋อ
เปิดได้ ก็เอาเหรียญมาบิดพอเปิดห้องเข้าไปพี่ป๋อง
ครับ
ห้องน้ำโล่ง
อ้าว
ไม่มีน้องอยู่
บ้า
จริงๆห้องน้ำโล่งไม่มีน้องอยู่แล้วทุกอย่างอ่ะแห้งกรักหมดเลย
เออ อืม
บอกแก น้องไม่มีว่ะ
อืม
ทำไงวะ น้องมันแอบเปิดประตูออกไปหรือเปล่า
ครับ
เราก็แบบแกมันจะเปิดประตูออกไปได้ไง
เออ
ถ้าเปิดประตูออกไปอะเสียงสายยูอะ
ใช่
มันต้องดังสิวะ
ต้องได้ยิน
เสร็จพอทุกคนตกใจปุ๊บหันกลับมาทีพี่ป๋อง
อืม
นะฮะเห็นน้องอะ ยืนอยู่ตรงหน้าทีวี
อืม
คราวนี้ทุกคนแบบ
เฮ้ย
<laughs> ขนลุก
เออ
น้องมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เดี๋ยวก็น้องเขาพูดเหมือนอารมณ์แบบเสียงแผ่วแล้วว่า
เออ
น้อง น้อง น้องมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อืม
ออกจากห้องน้ำมายังไง แล้วน้องก็ค่อยๆหันมา
ครับ
สนุกไหมพี่
เออ
แล้วเล่นกับหนูต่อเหอะแล้วน้องก็วิ่งรอบห้อง
เออ
แล้วก็หัวเราะหัวเราะเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งทะลุประตูไป
เออ
ไอ้สองคนนั้น
ช็อกสิ
ช็อกพี่ป๋อง
เออ
ช็อกเลยฮะช็อกทำอะไรไม่ถูก จะโทรให้ใครมาช่วยมันก็เข้ามาไม่ได้
เออๆ
โทรไปฟ้องเราพี่คือ หนูโดนผีหลอกโดนผีหลอกผีอะไรคะคุณใจเย็นใจเย็นเนี่ยมีผีเด็กเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูคุณใจเย็นนะคะนะมีอะไรค่อยๆว่ากันนะไม่มีผีค่ะโรงแรมไม่มีผีค่ะ
อืม
นะคุณคิดเองฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นจริงๆเห็นจริงๆเสร็จก็
ครับ
พูดกันไปพูดมาอ่ะคงไม่ได้แล้ว วางโทรศัพท์ แกเราเห็นกันใช่ไหม
อืม
เห็นจริงๆ คราวนี้เสร็จโอ้สองคนนอนไม่หลับเลยพี่ป๋องยันเช้าอ่ะพอเสร็จ
ครับ
ยันเช้าพอเช้าปุ๊บมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็หลับ
อืม
ไปตื่นมาประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม คราวเนี้ยไอ้รุ่นน้องผมเนี่ย ออกแล้ว
อืม
วันที่13พอตรวจไม่มีเชื้อปุ๊บเขาให้ออกเลยอะไรเงี้ยไอ้เนี่ยอยู่คนเดียว
ครับ ใช่
อีก2วันด้วยความเป็นห่วงเพื่อน ก็ขอไลน์ไว้เฮ้ยแกฉันขอไลน์ไว้เดี๋ยวฉันไลน์มาคุยกับแก
อืม อืม
เชื่อไหมพี่ป๋องพอน้องผมกลับมาถึงกรุงเทพ ประมาณสัก4 ทุ่ม วิดีโอคอล
อืม
ไปหาเพื่อนบอกแกเป็นไงบ้าง
เออ
อ๋อฉันไม่เป็นไงเลยแก ฉันขอเขาย้ายชั้น
อา เออ
ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
ครับ
บอกทำไมเหรอ ก็ฉันอาบน้ำอยู่แก ฉันได้ยินเสียงอีน้องคนนั้นน่ะ
เออ
มาวิ่งเล่นอยู่น้องบอกพี่
ครับ
มาเล่นกับหนูเหอะหนูเหงาหนูอยู่คนเดียวบอกแก
เออ
แกอยู่ให้ได้นะเว้ย
เออ
แกอยู่ให้ได้นะอีกแค่วันเดียวเอง
ครับ
ฉันจะพยายามอยู่ให้ได้ว่ะจนออกมาเสร็จเตงเขามานัดเจอกัน
เออ
พอนัดเจอกันเสร็จปุ๊บก็เลย search ประวัติโรงแรมพี่ป๋องคือมันเป็นโรงแรมใหญ่มากมันมีหลายอาคารมากพี่ป๋องนะ
อืม
ก็ไป search ประวัติ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอมันมีแต่
อืม
มี ต่างชาติเสียชีวิตจริง
ครับ
แต่ไม่มีเด็กไม่มีอะไรไม่มีนู่นไม่มีนี่อะไรเงี้ยก็พยายามก็เลยโทรไปถามเพื่อนที่อยู่ที่พื้นที่เลยเฮ้ยแกเคยได้ยินเรื่อง
อืม
เด็กเสียชีวิตที่โรงแรมเนี้ย
อืม
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้บอกว่า
ครับ
อ๋อเรื่องนี้มี เนี่ยเดี๋ยวถามให้ว่าจริงไม่จริง
อืม
เพื่อนบอกเดี๋ยวรอ10 นาทีเพื่อนก็วางสายไปเสร็จปุ๊บบอกงี้นะกูได้ข้อมูลมาละ
อืม
มีมูลนิธิ เคยไปเก็บศพครอบครัวต่างชาติ
อืม
ครอบครัวหนึ่ง
ครับ
มาจากสวีเดน
อืม
พ่อเป็นฝรั่ง แม่เป็นคนไทย
เออ
ลูกเป็นลูกครึ่ง
ครับ
ตายอยู่ในห้องนี้แหละ
อืม
ตายมานานยังโอ้ยตายมาหลายปีแล้วนะ
อ๋อ
เขาบอกโอ้โหเนี่ยแกฉันเจอแบบนี้แบบนี้
ครับ
ชัวร์ถ้าอย่างนั้นนะ
อื ม
แน่นอน
ก็เลยรู้เลย
อ่าฮะ ใช่ครับ
เออโอ้โฮ ประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็จะเป็นอย่างที่พี่เก่งบอกอะเวลาที่เรามาจากต่างประเทศเนี่ย
อือฮึ ครับ
พอมาถึงเมืองไทยก็จะมีการกักตัว
ใช่
ก็จะมีการกักตัวทั้งที่เป็นโรงพยาบาลสนามเนาะ
อะฮะ
นะครับหรือจะเป็นโรงพยาบาลที่ทางภาครัฐจัดให้
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีเสียตังค์เนาะ
อะฮะ
แต่ก็อาจจะเสียตังค์ในราคาคืนหนึ่งไม่ได้แพงมากเท่าไร
ครับผม
ก็แล้วแต่สะดวก
อะฮะ
นะครับแล้วก็ไปเจอเอาโรงแรมนี้เข้าแล้วก็เจอเหตุการณ์ต่างๆที่พี่เก่งเล่ามา
อือฮึ อืม
ลองนึกถึงภาพนะฮะตั้งแต่เรื่องของห้องที่ผู้ชายเปิดออกมา
อือฮึ
แล้วไม่มีผู้ชายอ่ะ
อา
จนมาถึงพีคสุดก็คือเรื่องของเด็กฝรั่งอ่ะ
ครับผม
เด็กผู้หญิงที่เป็นฝรั่งนะฮะที่เป็นลูกครึ่งอ่ะ
อือฮึ อืม
นะฮะที่เข้ามาเล่นด้วยเนี่ย
อะฮะ
โอ้โหตอนที่วิ่งทะลุประตูนี่ผมว่าทั้งสองสาวเนี่ยใช้คำว่าช็อกในช็อก
ครับ
นะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือคนที่ได้กลับบ้านที่หลังอ่ะนะครับ
อือฮึ อืม
น้องของพี่เก่งกลับก่อนแต่น้องคนนี้กลับที่หลัง
ครับ อะฮะ
ผมว่าช่วงที่กลับที่หลังเนี่ยในคืนสองคืนท้ายเนี่ยผมว่าคงจะกดดันน่าดูอ่ะ
กดดันสิพี่ป๋องเอาเป็นพี่ป๋องลองนึกสภาพดินึกสภาพว่านอนอยู่แบบเฮ้ยจะไปแล้วเหรอกูอยู่อีกวันไม่ได้เหรอวะ
ครับ นอนไม่หลับอ่ะ เออ นอนไม่หลับอ่ะ
ไม่เอา <chuckles> เออย้ายชั้นเลยครับผม
ย้ายชั้นเลย นะครับนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดนะฮะที่เรามาฝากกันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยทั้งผมทั้งพี่เก่งและก็ทีมงานเดอะช็อคนั้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อะฮะ สวัสดีครับ
The Shock Podcast.